แมนเชสเตอร์ ยูไนเต็ด ล่าสุดโดนอินเตอร์มิลาน ปัดทิ้งอีกแล้ว สำหรับข้อเสนอขอซื้อตัว อองเดน โอนาน่า ยอดโกลสโมสรยักษ์ใหญ่แห่งเวที กันโชเซเรีย อาอิตาลี ปฏิเสธข้อเสนอเงินจำนวน 50 ล้านยูโร ประมาณ 1,900 ล้านบาทที่แมนยู ยื่นขอซื้อตัว อองเดน โอนาน่า ผู้รักษาประตูคนเก่งชาวแคเมอรูน เป็นที่เรียบร้อย ตามรายงานฟาบริซิโอ โรมาโน เมื่อวันพฤหัสบดีที่ 6 กรกฎาคม ด้วยความหวังที่จะคว้าตัวโอนาน่ามาร่วมทัพให้ได้ โดยแยกเป็นเงินจำนวน 45 ล้านยูโร ประมาณ 1,710 ล้านบาท โบนัสตามเงื่อนไข อีก 5 ล้านยูโร ประมาณ 190 ล้านบาท ล่าสุด โรมาโน อัปเดตความเคลื่อนไหวของดีน โอนาน่า ผ่านทวิตเตอร์ส่วนตัวว่าอินเตอร์ได้ทำการปัดข้อเสนอ 50 ล้านยูโร จากแมนยูทิ้งเรียบร้อย โดยงูใหญ่มองว่าวงเงินดังกล่าวยังไม่เพียงพอต่อการดำเนินการคว้าตัว นายทวารวัย 27 ปี แหล่งข่าววงในยังคงเชื่อว่าข้อเสนอระดับ 55 ล้านยูโร ประมาณ 2,090 ล้านบาท คงเพียงพอที่จะทำให้อินเตอร์ยอมปล่อยตัวโอนาน่าออกจากถิ่น จูเซปเป้ เมอัซซา สำหรับข่าวกีฬาวันนี้มีเพียงเท่านี้ ฝากกดไลค์ กด Subscribe และกดกระดิ่ง เพื่อติดตามข่าวกีฬาต่อไปด้วยนะคะ